สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีไอเดียการทำ สมอบกนะครับ มาแชร์กันนะฮะคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ทำมาจากเหล็กข้ออ้อยนะครับ ขนาด สิบสอง มิลนะครับ นี่นะฮะ เป็นสมอบกนะครับที่เอาไว้ใช้งาน ไปกางเต็นท์นะครับ นี่ครับตัวอย่างที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น เหล็กข้ออ้อยขนาด สิบสอง มิลนะครับ เชื่อม เชื่อมปลายที่เอาไว้ผูกเชือกนะครับ ด้วย น็อตตัวเมียเบอร์ สิบเก้า นะครับ แค่นี้นะฮะง่ายๆนะครับ ส่วนวิธีการทำนะฮะเดี๋ยวผมตัดเข้าคลิปไปชมวิธีการทำ นะครับสำหรับเผื่อท่านที่ เอาไปทำเองนะครับใช้งาน สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเต็นท์นะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็จะ มาแชร์ไอเดียการทำ สมอบกนะครับสำหรับท่านที่ชอบ สมอบกตัวที่มันแข็งแรงแล้วก็ มีทักษะทางด้านงานเชื่อมนะครับ อุปกรณ์นะครับที่จะใช้ก็คือตัวนี้นะฮะเป็นเหล็ก เรียกว่าเหล็กข้ออ้อยนะครับ ขนาด สิบสอง มิลนะครับ ตัวนี้ผมตัดความยาวอยู่ที่ เอ่อ ยี่สิบห้า เซนนะครับ ตัวนี้ ยี่สิบห้า เซนนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นหัวน็อตนะครับ หัวน็อต เหลี่ยมนะฮะหัวน็อต ตัวนี้น่าจะเป็นเบอร์นะฮะสิบเจ็ดหรือสิบเก้าผมไม่แน่ใจนะฮะน่าจะเป็นประมาณนี้ครับ โอเค อุปกรณ์ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ มีอยู่สองชิ้นนะครับ ลักษณะของ ลูกกิ้งเออไม่ใช่สินะครับ ลักษณะของสมอบกที่ผมจะทำนะครับ ก็คือง่ายๆฮะ เอาหัวน็อตเนี่ยนะครับ มาเชื่อมต่อ มาเชื่อมที่หัวของ มาเชื่อมที่ปลายของ ตัวเหล็กนะฮะ เนี่ยจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ง่ายๆแบบนี้นะฮะ สำหรับท่านที่มีทักษะทางด้านการเชื่อมเหล็กนะครับ ก็จะไม่มีปัญหานะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้แข็งแรงแน่นอนนะครับ แข็งแรงแล้วก็ อายุการใช้งานยาวนานเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะฮะ นะฮะ ผลลัพธ์ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะนี่คือตัวสมอบก นะครับ ที่ทำเสร็จแล้วนะฮะนี่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็พ่นสีเพื่อความสวยงามนะครับให้สามารถ เวลาเอาไปใช้งานเนี่ยเรา เราไปปักไว้นะครับเราจะได้มองเห็นสังเกตเห็นง่ายๆนะครับ ก็จะ จริงๆอยากได้สีเหลืองนะครับแต่ว่า เอ่อพอไปหาที่ร้านแล้วสีมันมันไม่มีฮะได้มาสี เป็นสีส้มนะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับ ตัวเนี้ย คือผมจะชอบทำอะไรที่มัน มันเป็นของตัวเองนะครับ อะไรที่พอทำได้ผมก็จะทำเองนะฮะ แล้วก็ได้ความแข็งแรงนะครับตามที่ต้องการนะครับ ส่วนความสวยงามก็แล้วแต่ชอบนะครับแต่ส่วนตัวผมก็ชอบนะฮะ นี่นะฮะ ขนาดกำลังพอดีนะครับ ทั้งหมดชุดนี้นะครับ มีทั้งหมดเอ่อ อ่ะนี่นะครับผมทำไว้สิบชิ้นนะครับ นะสิบชิ้น เสียดายไม่ได้ชั่งน้ำหนักนะแต่ว่ากะกะโดยประมาณก็ประมาณ ประมาณหนึ่งกิโลปลายๆนะครับเกือบสองน่าจะเกือบสองโลนะครับ ใกล้ๆสองโลนะฮะ ก็ สำหรับท่านที่ ท่านที่เป็นสายแบกสายขนนะครับสายบรรทุกก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะแต่ แต่ถ้าเป็น สไตล์แบบแบ็คแพ็คอันนี้ก็ไม่ค่อยเหมาะไม่เหมาะเลยนะครับค่อนข้างหนักเพิ่มภาระเกินไปนะครับแต่ว่า เราเวลาเราไปกางเต็นท์นะครับถ้าเราใช้รถนะครับ มอเตอร์ไซค์พอไปได้นะครับรถยนต์นี้สบายเลยนะครับ ส่วนราคานะครับ ราคาเนี่ยคร่าวๆนะฮะชุดนี้ ที่ผมลองคิดเล่นๆนะครับ ก็ประมาณ ชุดนี้นะครับ ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ นะ โอเคนะครับสำหรับสมอบกนะครับ ก็เอามาแชร์เป็นไอเดียนะครับเผื่อ เพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องๆเอาไปใช้ เอาไปทำเองนะครับ ใช้งาน นะครับ ก็ตามสะดวกเลยนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ จะเป็นการ แชร์ไอเดียอะไรนั้นก็ ฝากกดติดตามไว้นะครับ แล้วก็ กดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนด้วยนะครับ นะคลิปหน้ามาเจอกันว่าผมจะเอาไอเดียอะไรมาแชร์สำหรับการกางเต็นท์หรือการเดินทางอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมจะเอามาแชร์เป็นไอเดียสำหรับ เผื่อเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ นี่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  อ่า นะครับผม โอเคครับ บ๊ายบาย